สายไฟเส้นเล็กๆที่มีอยู่ทุกบ้าน กระแสไฟฟ้าที่พร้อมใช้ได้ทันทีในทุกที่ หลายๆคนคุ้นเคยกับการจ่ายค่าไฟฟ้าที่การไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แต่ต้นทางของกระแสไฟฟ้าจากแหล่งผลิตส่งมาถึงผู้ใช้ไฟฟ้าได้อย่างไร ไฟฟ้าที่ผลิตออกมาแล้วเก็บกักไว้ได้หรือไม่ หลายคนอาจยังไม่รู้พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานที่ผลิตออกมาแล้วไม่สามารถกักเก็บไว้ได้ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.มีหน้าที่หลักในการจัดหาและผลิตพลังงานไฟฟ้าของประเทศ จึงมีการควบคุมการผลิตกระแสไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าต่างๆ ตามความต้องการใช้ไฟฟ้าในแต่ละช่วงเวลา ไฟฟ้าที่ผลิตได้จะถูกส่งผ่านด้วยสายส่งขนาดต่างๆ ได้แก่ สายส่งขนาดแรงดัน ห้าแสน โวลต์ สายส่งขนาดแรงดัน สองแสนสามหมื่น โวลต์ และสายส่งขนาดแรงดัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์ เพื่อส่งกระแสไฟฟ้าต่อให้กับการไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไปยังผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วไป โดยแต่ละขนาดแรงดันนั้น กฟผ.ได้คำนึงถึงความสำคัญของพื้นที่ที่สายส่งพาดผ่าน และต้นทุนราคาค่าก่อสร้าง เพราะปัจจัยเหล่านี้ส่งผลถึงต้นทุนค่าการผลิตไฟฟ้าทั้งสิ้นอย่างไรก็ตามเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าของประชาชนทุกภาคส่วน จึงมีการกำหนดข้อจำกัดการใช้พื้นที่ใต้แนวสายส่งที่พาดผ่านเอาไว้ ทุกวันนี้ความต้องการใช้ไฟฟ้าของประเทศยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ถือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีผลกระทบ ผู้คนจากต่างประเทศจะหลั่งไหลเข้ามา เกิดการค้าอย่างเสรี ภาคอุตสาหกรรม ภาคเศรษฐกิจจะมีการเติบโตมากขึ้น ความมั่นคงและคุณภาพในการส่งจ่ายกระแสไฟฟ้าจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ ตลอดความยาวสายส่งเดิม ความยากลำบากในการบำรุงรักษาย่อมมีมากขึ้น ทุกๆก้าว ทุกๆวินาที คือความเสี่ยงและอันตรายที่ต้องเผชิญ เพราะเพื่อหน้าที่ในการตรวจสอบและซ่อมบำรุงสายส่งให้มีคุณภาพ พร้อมจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ประชาชนได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีและรูปแบบในการบำรุงรักษามาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น หยาดเหงื่อแรงกายของคนกฟผ.ยังคงมุ่งมั่น ทุ่มเทในการพัฒนาและบำรุงรักษาระบบส่งต่อไป ซึ่งกฟผ.ได้ดำเนินโครงการพัฒนาระบบส่งไฟฟ้าในระยะต่างๆเกิดขึ้นทุกๆปี เพื่อลดการเกิดเหตุการณ์ที่มีผลต่อการส่งจ่ายกระแสไฟฟ้า และลดการสูญเสียในระบบส่งไฟฟ้าให้มากที่สุด นอกจากนี้ยังได้ผลักดันให้เกิดโครงการอาเซียน Power Grid ซึ่งเป็นโครงการเชื่อมโยงระบบไฟฟ้าระหว่างประเทศในภูมิภาคเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าระหว่างประเทศ มุ่งสู่ความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าของภูมิภาคอาเซียนอย่างยั่งยืน โครงการดังกล่าวที่เราริเริ่ม นอกจากจะส่งผลดีต่อประเทศแล้ว ยังส่งผลดีต่อประเทศในภูมิภาคอาเซียนด้วยเช่นกัน เพื่อความสุขของคนไทยได้มีไฟฟ้าใช้อย่างทั่วถึง และใช้ได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งหมดนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา ชาวกฟผ.กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย